กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จอยู่นะครับ และเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ได้เช่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับมาใหม่พิมพ์ฐานแซมนะครับ <coughs> วันนี้ก็ได้พระมาใหม่หนึ่งองค์นะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ฐานแซมของวัดระฆังนะครับเพื่อนถือว่าพระนี่ถึงน้ำว่าน นะครับออกมาทางน้ำว่านแล้วก็ ลงยางรักเคลือบไว้บางๆนะครับ ธรรมชาติพระสวยงามมากนะครับองค์นี้พุทธศิลป์ก็เป็นพิมพ์ฐานแซม นะครับ <coughs> เห็นไหมครับฐานแซมไม่ใช่ว่าจะมีเส้นบังคับพิมพ์อย่างนี้ทุกพิมพ์ นะครับเพื่อนๆ ไอพิมพ์ที่มีอย่างเงี้ยไอเส้นอย่างเงี้ยมันแต่งเก๊ขึ้นมาก็ได้นะครับ เพราะอะไรครับมันกำหนดให้เหมือน <coughs> พระที่ตัวเองมีมันไม่ใช่ครับ พระแท้เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเหมือนพระที่มันลงในหนังสือนะครับ เราดูที่ความเก่าของเนื้อนะครับเป็นหลักเลย เพื่อนๆดูนะครับดูระดับพื้นผิวก่อน เห็นไหมครับ ความหดเหี่ยวของเนื้อผงปูน พระที่สร้างมา หนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบ ปีนะครับ เห็นไหม หดแห้งเหี่ยวย่นนะครับ เพื่อนๆดูระดับพื้นผิวไล่ไปเลยนะครับ เห็นไหมเหี่ยว นะครับ เส้นซุ้มนี่หดแห้งเหี่ยว ไล่ไปเลยนะครับพุทธศิลป์เห็นไหมไม่เหมือนพระที่แกะใหม่เลย วงแขนเห็นไหมครับ หดแห้งเหี่ยวย่นนะครับทุกจุด เมื่อเราขยายเนื้อขึ้นมานะครับปูนสุกเห็นไหมครับ ปูนสุก นี่คือปูนสุกนะครับ แล้วปูนดิบเพื่อนดูนะครับงอกเยอะมาก เห็นไหมครับพระเทเนี่ยจุดนี้เห็นไหมดูจุดนี้ชัดๆนะครับเพื่อนดูนะครับนี่ นี่ปูนดิบนะครับเป็นเม็ดๆก้อนๆเลยนะครับ เห็นไหมครับพระแท้เนี่ยที่ถึงยุคเนี่ย งอกทุกองค์นะครับ เพื่อนดูสิครับเห็นไหมงอก <coughs> รูปแบบแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ บ่งบอกถึงพระองค์นั้นๆนะครับว่ามีอายุการสร้างที่ผ่านร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ ก็คือพระยุคต้นที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างเอาไว้นะครับให้ลูกหลานรุ่นหลัง นะครับ พิมพ์ฐานแซมองค์นี้ถือว่าพระก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยสึกกร่อนเท่าไหร่ นะครับเราเห็นพุทธศิลป์พิมพ์ทรงได้ชัดเจนนะครับ พิมพ์ฐานแซม เส้นแซมเส้นแรกนี่คมชัดเห็นไหมครับ เส้นแซมเส้นที่สองเนี่ยไม่ค่อยคมชัด นะครับ พระเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะกดติดคมชัดเหมือนกันทุกองค์นะครับ องค์ประกอบนั้นมีได้หลากหลายนะครับที่ทำให้พิมพ์พระไม่ชัด นะครับหนึ่งเนื้อเปียกสองเนื้อแห้งนะครับ เนื้อเปียก เปียกเกินนะครับกดลงไปเนี่ยยกขึ้นมาติดขึ้นมาไม่เต็มพิมพ์ นะครับสัดส่วนเนี่ยอาจจะติดอยู่เหลืออยู่ในแม่พิมพ์ก็ได้ นะครับส่วนที่ติดขึ้นมาไม่เต็มพิมพ์เนี่ย เพราะว่าพระเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนนะครับหลายคนสร้างหลายคนทำเนี่ย เราต้องใช้หลักความเป็นจริงนะครับ ศึกษาพระเนื้อผงปูนเราต้องดูที่ธรรมชาติความเก่าของเนื้อปูน นะครับ มวลสารหลักก็คือเนื้อผงปูน นะเราก็ต้องดูที่ธรรมชาติของเนื้อปูนเป็นหลัก <coughs> เพื่อนๆศึกษาพระเนื้อผงนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า พระสมเด็จนะครับ วัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโย สร้างจากเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับเป็นมวลสารหลัก นะครับ ปั้นขึ้นรูปมาเนี่ยเป็นพิมพ์พระสมเด็จเนี่ย ใช้เนื้อผงปูนนะครับเปลือกหอยเนี่ยเป็นมวลสารหลักในการสร้างพระนะครับ สัดส่วนของน้ำมันตังอิ้วน้ำว่านที่ผสมลงไปมวลสาร ดินว่านเกสรดอกไม้ต่างๆผงเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ อันนั้นเป็นมวลมวลสารรองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้มวลสารรองทั้งหมดเหล่านี้นะครับเพื่อน ไม่ใช่ว่าจะติดเยอะเท่ากันหมดทุกองค์นะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะไม่ใช่ว่าจะมีเหมือนกันหมดทุกองค์นะครับ แต่ที่มีเหมือนกันหมดทุกองค์ก็คือมวลสารหลักก็คือเนื้อผงปูนนะครับ เมื่อเราทำความเข้าใจแล้วนะครับว่าเราดูแล้ว นะครับ เนื้อแบบนี้เป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยแน่นอน เนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับเมื่อถึงระยะเวลา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีขึ้นไป นะครับธรรมชาติการคายปูน ปูนสุกต้องเกิดนะครับรองขาวๆ ต้องมี นะครับไม่มากก็น้อย เมื่อผ่านระยะเวลาไป แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ ธรรมชาติอะไรบ้างนะครับที่ก่อเกิดขึ้นมาอีกนะครับ ความหดเหี่ยวไงครับหดเหี่ยวแห้งของเนื้อปูน เมื่อเหี่ยวย่นก็ต้องมีรูปแบบของการงอกนะครับ งอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นผดเป็นไข่ๆนะครับ นั่นคือรูปแบบของปูนดิบนะครับเห็นไหมงอกขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เกาะกลุ่มกันเป็นกระจุกเป็นกระแจะเลย <coughs> นะครับ ถ้าในพระของเซียนท่านใดนะครับก็แล้วแต่ที่นำมาชี้ตำหนิหรือนำมานะครับ ลงคลิปเนี่ย ถ้าไม่มีรูปแบบเหล่านี้ก็แสดงว่าไม่ใช่พระยุคต้นของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ เพราะว่าไม่มีองค์ประกอบหรือไม่มีการวิวัฒนาการของเนื้อผงปูนนะครับ ตามรูปแบบที่ถูกต้องก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อผงปูนเนี่ย เมื่อผ่านระยะเวลานะครับผิวพระระดับพื้นผิวเขาจะไม่เรียบตึงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต้องมีหดแห้งเหี่ยวย่นผุพรุนงอกนะครับ ผุพรุนนี่มีแน่นอนนะครับกลไกของกาลเวลา นะครับเพราะเป็นพระเนื้อผง ลักษณะของการผุยุ่ยผุพรุนนี่มันต้องมีนะครับ แล้วผิวพระก็จะไม่เรียบตึงนะครับต้องหดเหี่ยว เห็นไหมฮะเมื่อหดเมื่อเหี่ยวนะครับเมื่อย่นก็ย่อมมีงอกขึ้นมานะครับ เข้าตามตำราและความหมายของเนื้อผงปูนนะครับ ที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านนำมาสร้างพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับมีความหมายและมีมงคลนะครับเพราะเนื้อผงปูน นะครับมีรูปแบบของการงอกนะครับ <coughs> งอกในที่นี้ก็คืองอกเงยนะครับเจริญรุ่งเรืองเจริญงอกงามนะครับ รูปแบบการงอกความหมายของเนื้อผงปูน นะครับ บางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยนะครับความหมายของเนื้อผงปูนเนี่ยที่เขานำมาทำพระสมเด็จนะครับ ไอ้พวกเซียนสมาคมเนี่ย พระเกเนี่ย บอกตัวเองว่าแต่ละคนนะครับเซียนแนวหน้า มีพระสมเด็จองค์เป็นสิบล้านยี่สิบล้านนะครับ แต่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจความหมายของเนื้อผงปูนนะครับยังไม่เข้าใจความหมาย นะครับ ของเนื้อผงปูนที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยท่านนำมาสร้างพระพิมพ์พระสมเด็จ นะครับ ยังไม่เข้าใจความหมายเลยนะครับ ยังไม่รู้เลยนะครับว่า ทำไมเนื้อผงปูนมีความหมายว่ายังไงนะครับ มีทั้งในทาง หลักวิทยาศาสตร์ด้วย มีทั้งในทางความหมายใน <coughs> เมตตา นะครับมหานิยม นะพุทธคุณด้วย นะครับ ก็คือลักษณะรูปแบบของการ งอกนะครับของเนื้อผงปูนก็คือการงอกเงยการเจริญงอกงามนะครับ แม้แต่กร่อนไปแล้วนะครับก็ยังมีรูปแบบของการงอกขึ้นมาเห็นไหมครับสัดส่วนที่กร่อนออกไปนะครับเหี่ยวย่นแล้วกร่อนออกไปเนี่ย ยังมีลักษณะรูปแบบของการงอกแซมขึ้นมาแทนที่ได้นะครับ นั่นก็คือวิวัฒนาการของผงปูนเปลือกหอยนะครับเพื่อนในพระสมเด็จวัดระฆังนั่นเองนะครับ เห็นเพื่อนดูสิครับ เหี่ยวย่นหดแห้งนะครับแล้วก็มีรูปแบบของการงอกขึ้นมา เป็นเม็ดเป็นไขเป็นใหญ่นะครับ นี่คือรูปแบบ นะครับของเนื้อผงปูน นะครับที่มีอายุการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีนี่คือรูปแบบความเก่านะครับ ที่เราใช้ศึกษาและเปรียบเทียบนะครับระหว่างพระแท้พระเก๊พระใหม่กับพระเก่าเนี่ย นะครับชี้ว่ากันตรงไหนล่ะครับ ชี้ว่ากันตรงธรรมชาติเหล่านี้ นะครับ เพราะว่าธรรมชาติโดยรวมเหล่านี้นะครับเพื่อนเนี่ยรูปแบบของการงอกเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะทำเก๊สี่สิบห้าสิบปีหกสิบปีเนี่ย รูปแบบเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ลักษณะการงอกเหล่านี้นะครับจะก่อเกิดนะครับ มันต้องใช้หลักเวลาเป็นร้อยปีนะครับถึงจะงอกเยอะทั้งองค์แบบนี้ นะครับนี่สร้างมาแล้วห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบปีขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ยรูปแบบเหล่านี้ถึงจะเกิดขึ้น นะครับ ให้เพื่อนทำความเข้าใจด้วย นะครับศึกษาพระเนื้อผงเนี่ย นะครับทำไมยกให้พระสมเด็จวัดระฆังเป็น จักรพรรดิแห่งพระเครื่อง นะครับ บางคนยังไม่รู้ความหมายเลย นะฮะ ยังไม่รู้ความหมายของเนื้อผงปูน นะครับ แต่กลับมาเล่นพิมพ์นิยมพิมพ์นั้นไม่นิยมพิมพ์นี้ไม่นิยมนะครับ ไอ้พวกนี้มันเห็นมันเล่นแต่ค่าเงินนะครับมันเล่นแต่ตำหนิกับพิมพ์ นะครับมันไม่รู้ความหมายที่แท้จริงอ่ะ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ ให้ดูบริเวณที่ผมวงกลมนะครับเกาะกลุ่มอยู่บริเวณนี้ อ่าเมื่อเราขยายก็ไปดูเนื้อข้างในเห็นไหมครับก็จะเห็นรูปแบบของการงอกเป็นกระจุก เป็นกระจุกนะครับ นั่นก็คือการงอกแซมขึ้นมาของ อ่าเม็ดปูนดิบ ในจุดกลอนเห็นไหมครับนี่ ภาพนี้อาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เห็นเห็นไหมรูปแบบของการงอก แล้วดูลักษณะความเหี่ยวย่นของเนื้อผงปูนสิครับ โหดแห้งเหี่ยวนะครับย่นเป็นธรรมชาติ ทั้งเหี่ยวทั้งงอก เห็นไหมครับงอกเยอะมากเกาะกลุ่มกัน เห็นเพื่อนดูนะครับ องค์นี้ถือว่าดูง่ายเลยมีทั้งปูนสุกมีทั้งปูนดิบ นะสัดส่วนที่เป็นปูนสุก ก็จะเป็นละอองขาวๆ <coughs> นะครับจะมีมากมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับพระองค์นั้นๆ นะครับแต่ก็มีทุกองค์อ่ะ ถ้าไม่ได้ล้างออกไปเนี่ย หรือออกไปทางเนื้อปูนสุกนี่ล้างยังไงนะครับคราบขาวๆก็จะเกิดเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นเนื้อปูนสุกเลยนะครับถ้าพระองค์ไหนนี่ออกไปทางเนื้อปูนสุกเนี่ย คุณจะล้างยังไงนะครับไม่ต้องไปล้างล้างแล้วก็เสียพระนะครับเสียพื้นผิว นะครับล้างยังไงลองคราบขาวๆฝ้าๆเนี่ยก็ยังขึ้นเหมือนเดิม เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนื้อนี่เป็นปูนสุกไปแล้วนะครับ เนื้อเป็นปูนสุกไปแล้ว พื้นผิวของชั้นน้ำมันเนี่ยไม่มีแล้ว นะครับพูดง่ายๆว่า ระดับพื้นผิวของชั้นน้ำมันเนี่ยน้อยลงไปแล้วนะครับ ไอ้ละอองฝ้าขาวๆนะครับคราบขาวๆนวลๆเนี่ยก็จะเกาะอยู่เป็นอย่างนั้นแหละ นะครับ ล้างยังไงก็จะเกิดขึ้นอีก ไม่ต้องไปล้างนะครับเพื่อนถ้ามีพระที่ออกไปทางเนื้อปูนสุกเนี่ยไม่ต้องไปล้างเลย นะครับปล่อยตามธรรมชาติแบบนั้นไปเลย เมื่อเพื่อนล้างก็จะเสียระดับพื้นผิวด้านบนไป ล้างลงไปนะครับก็จะเห็นลักษณะของอะไรครับเนื้อปูนสุกที่อยู่ด้านในก็เป็นละอองขาวๆเหมือนเดิม นะครับ นั่นก็คือเนื้อปูนสุกนะครับไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้ว เปลี่ยนแปลงได้อย่างเดียวคือตามไม่แตกแล้วก็ไปปั้นใหม่นะครับ ลงน้ำมันลงน้ำว่านใหม่ผสมมวลสารลงไปใหม่ นะครับ แต่ก็เสียความเก่าไปนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปล้างนะครับไว้รูปแบบคงเดิมเลย <coughs> พระองค์ไหนของเพื่อนที่มีธรรมชาติเป็นเนื้อปูนสุกเนี่ย บางคนเนี่ยทักเข้ามานะครับ อ่า ผมล้างไปแล้วนะครับแต่คราบ ฝ้าขาวเหล่านี้ ก็ยังเกิดขึ้นอีกนะครับ ถ้ามีหลายองค์องค์ไหนล้างไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ องค์ที่ ยังไม่ได้ล้างก็ขอแนะนำว่าไม่ต้องไปล้างนะครับไม่ต้องไปล้างเลยถ้าเป็นเนื้อปูนสุกเนี่ย คุณล้างยังไงเนื้อละอองขาวๆก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับวิวัฒนาการมันกลายเป็นเนื้อปูนสุกไปแล้ว นะครับ จากเนื้อผงปูนที่เปียกนะครับที่ใหม่ ตอนที่ปั้นเนื้อใหม่ๆเนี่ยนะครับ จากวิวัฒนาการเป็นร้อยกว่าปีเนี่ยก็กลายเป็นเนื้อปูนสุกไปแล้วก็มีลักษณะของการผุยุ่ยฟูฟูละอองขาวๆนะครับ เป็นผลึกของแคลไซต์ <coughs> ในบางองค์นี่นะครับแข็งเป็นผลึกเลยนะครับเนื้อปูนสุกเนี่ย เป็นผลึกเป็นเกล็ดเลยนะครับ ในบางองค์เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปล้างนะครับไม่ต้องไปล้างนั่นคือรูปแบบของพระแท้นะครับเพื่อนไอเนื้อปูนสุกนี่ทำยาก นะครับทำยากเหมือนกัน ไอละอองปูนสุกแบบนี้ทำเกได้นะครับ เนี่ย ไอละอองขาวๆอย่างเงี้ยทำเกได้ คราบแป้งคราบปูนมาโปะนะครับคนดูไม่เป็นก็ดู ยิ่งไอพวกเซียนเก๊บอกว่าเป็นคราบแป้งอีกนะครับ มันทำเก๊ได้แต่เนื้อปูนสุกนะครับ กายภาพของเนื้อปูน มันทำเก๊ไม่ได้นะครับไอเนื้อปูนสุกเนี่ย มันใช้เวลาเป็นร้อยกว่าปีนะครับกว่าจะกลายเป็นเนื้อปูนสุกเนี่ย แล้วเนื้อปูนสุกในบางองค์นะครับก็เป็นผลึกไขๆเลยนะครับ แทรกซึมไปด้วยละอองปูนสุกนะครับทั่วทั้งองค์ นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปล้างเลยนะครับเก็บไว้แบบเดิม นะครับนั่นแหละถือว่าเป็นพระแท้นะครับ ดูง่าย เพื่อนดูบริเวณนี้เห็นไหมครับ เหี่ยวแล้วก็งอก เห็นไหมนี่เป็นเส้นเป็นเส้น นี่คือรูปแบบนะครับแล้วก็เป็นเมตรเป็นกระจุกเห็นไหมครับ รูปแบบของความเก่า <coughs> นี่พระแท้องค์นี้นะครับนี่ผมเช่ามาหลักหมื่นเอง เนี่ยเพื่อนดูนะครับสมเด็จวัดระฆังของแท้ นะครับที่สามารถเช่าหาแล้วก็จับต้องได้ นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ อ่าสามหมื่นห้าหลักหมื่นต้นๆเห็นไหมครับ พระเก่าสวยงามสวยกว่าพวกเซียนเก๊อีกนะครับ ไม่จำเป็นต้องหลักล้าน อยู่ที่คุณดูเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ใช้แนวทางแบบไหนในการศึกษา นะครับ ในการเช่าหา นะครับเนี่ย พิมพ์ฐานแซมเพื่อนๆดูสิครับ วัดระฆังพิมพ์นี้แน่นอนนะครับ สามหมื่นต้นๆ ยัง หาเช่าเก็บสะสมและบูชาได้ นะครับ เนี่ย เพื่อนดูนะครับ อีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ผมก็จะเก็บสะสมไว้เรื่อยๆนะครับพอถึงรุ่นลูกหลานเราเนี่ย ราคาก็จะเท่าทวีคูณไปเองนะครับ เพราะว่าอะไร <coughs> อนาคตข้างหน้าการศึกษาพระด้วยเทคโนโลยีไปไกลนะครับ เขาจะไม่มาดูพิมพ์กับตำหนิแล้ว นะครับ ต่อไปนี่ การสอดแสวงหาเช่าหาพระสมเด็จนะครับต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับ ต้องดู หลักวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับเพราะว่าหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยกลไกเหล่านี้นะครับ ไอ้พระเกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำเลียนแบบได้ นะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับบริเวณนี้งอกชัดเจนเลยเห็นไหมครับเกาะกลุ่มกัน เนี่ยสวยงามนะครับแท้ดูง่าย ดูง่ายสบายตานะครับ สามหมื่นห้า นะครับเนี่ยผมเช่ามา ตรงนี้เช่ามาใหม่เลย <coughs> นะครับมาให้เพื่อนๆช่องการศึกษาพระสมเด็จร่วมกันรับชมนะครับ พระที่มีความสวยงามนะครับเช่ามาสององค์ นะครับอีกอีกองค์หนึ่งเป็นวันณะสีขาวอมเหลืองๆนะครับปูนดิบก็งอกเยอะเหมือนกันนะครับแต่องค์นี้จะออกไปทาง น้ำว่านแล้วก็ สียังรักเล็กน้อยนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นพระที่สวยแล้วก็ดูง่ายด้วยงอกเยอะมาก เพื่อนๆดูสิครับงอกเป็นธรรมชาติเลยนะครับนี่คือรูปแบบการงอก ทั้งปูนสุกเห็นไหมครับ ปูนดิบ เนี่ยเพื่อนดูสิครับงอกเล็กงอกน้อยเป็นไขเป็นใยเป็นเส้นๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วนำไปเปรียบเทียบดูนะครับกับไอ้พระ ของไอ้สมาคมพระเก๊ที่มันนำมาชี้ตำหนิ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับมีรูปแบบความเก่า นะครับแบบนี้บ้างไหม นะครับเพราะรูปแบบแบบนี้การงอกเนี่ยนะครับรูปแบบการงอกมีบ้างไหม นะครับเพราะว่าพระต้องใช้กาลเวลานะครับถึงจะมีรูปแบบการงอก ของปูนดิบปูนสุกเนี่ยนะครับ เฉพาะปูนสุกก็ห้าหกสิบปีแล้วนะครับเนี่ยขาวๆเนี่ย เนี่ยนะครับห้าหกสิบปีนะครับกว่าจะเกิด นะครับปูนดิบนี่ก็เจ็ดสิบปีขึ้นไปนะครับถึงร้อยกว่าปี ถึงจะมีวิวัฒนาการการงอกนะครับ เพราะฉะนั้นของเกเนี่ยที่นำมาโชว์ชี้ตำหนิเนี่ย นะครับไม่มีทางนะครับ ที่จะก่อเกิดได้ <coughs> นะครับ แต่ถ้าว่าตำหนิกับพิมพ์เนี่ยแน่นอนนะครับคุณทำได้เป็นหมื่นพิมพ์ล้านพิมพ์แหละ นะครับแต่รูปแบบแบบนี้ มึงจะมานั่งตกแต่งยังไงนะครับ ดูผิวพระสิครับ หดเหี่ยวแห้งย่นงอกนะครับครบทุกองค์ประกอบ พระแท้ดูง่ายสบายตาเนื้อครูอีกองค์นะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ เพื่อนๆที่กำลังศึกษาพระสมเด็จมือใหม่ๆ นะครับ ให้ดูคลิปนะครับที่ผมนำให้เพื่อนรับชมเนี่ยที่ผมบรรยายเนี่ยนะครับ ให้ดูจุดเหล่านี้ เป็นหลักนะครับ ดูปูนสุกดูปูนดิบเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูธรรมชาติเหล่านี้นะครับ ดูรูปแบบเหล่านี้แล้วก็จำให้ติดตานะครับรูปแบบการงอกเนี่ย พระองค์ไหนถ้าไม่มีรูปแบบการงอกนะครับ พระองค์นั้นถือว่าเป็นพระใหม่นะครับอายุการสร้างยังไม่ถึงเจ็ดสิบปีถึงหกสิบปีเลย นะครับถือว่ายังเป็นพระใหม่ ไม่ว่าคุณจะอบผิวแต่งพิมพ์มายังไงนะครับ ผิวอบได้นะครับแต่แห้งเนื้อปูนแห้งได้เรียบตึงแน่นอนแต่ไม่มีรูปแบบของความงอกนะครับเหี่ยวเหี่ยวได้นะครับเหี่ยวแต่ไม่งอกนะครับ อ่า รูปแบบของการเหี่ยวอ่ะที่มันอบให้เหี่ยวเหี่ยวได้นะครับ แต่ได้เฉพาะความเหี่ยว นะครับ ความย่นงอกไม่ได้นะครับ อ่า ผมถึงบอกนะครับว่าของเกเนี่ยมึงทำให้ดูเหี่ยวดูได้ นะครับแต่ทำให้ทั้งเหี่ยวทั้งงอกทั้งผุพรุนนะครับทั้งย่น งอกทั้งปูนสุกงอกทั้งปูนดิบแบบเนี้ย มันทำไม่ได้นะครับเพื่อนทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ศึกษาพระสมเด็จนะครับ ตามแนวทางที่ถูกต้องนะครับอยากจะได้ของแท้แล้ว ให้ดูรูปแบบเหล่านี้เอาไว้นะครับ เนี่ย ปูนสุกละอองขาวๆถ้าเป็นเนื้อปูนสุกก็จะเป็นลักษณะ เนื้อจะผุยุ่ยผุพรุนนะครับเป็นฝ้าๆขาวๆทั้งละอองทั้งเนื้อเลยนั่นเป็นเนื้อปูนสุก นะครับ พระที่ผสมกันทั้งเนื้อปูนสุกแล้วก็ปูนดิบละอองปูนสุกนะครับ แล้วก็ปูนดิบ นี่ให้จำรูปแบบเหล่านี้เอาไว้นะครับรูปแบบเหล่านี้ เห็นเพื่อนดูนะครับเป็นเม็ดเป็นไขเป็นใหญ่นี่ จำรูปแบบเหล่านี้เหล่านี้เอาไว้ให้ดีนะครับ เนี่ยดูไว้ชินตาไปเลยนะครับรูปแบบเหล่านี้ เห็นเพื่อนดูนะครับที่ผมวงกลมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย นี่รูปแบบเหล่านี้ เห็นไหมครับ เนี่ยรูปแบบเหล่านี้ ปูนสุก ไล่ไปเรื่อยเลยเพื่อนๆดูนะครับงอกทุกจุด เห็นไหมครับใช่หมดเลย เห็นไหมครับนี่ก็งอก เห็นไหมครับนี่ก็งอก เนี่ย นี่ก็งอกสวยงาม รูปแบบการงอกทั้งหมดนะครับ นี่คือองค์ประกอบของพระแท้ เนื้อครูที่ดูง่ายหนึ่งองค์นะครับที่นำมาให้เพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับได้ศึกษาและรับชมกันในวันนี้นะครับ อ่าผมก็ขอ <coughs> แรงสนับสนุนจากเพื่อนๆหน่อยนะครับก็เข้าไปสมัคร อ่าเป็นสมาชิกช่องการศึกษาพระสมเด็จกันได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์ช่อง YouTube นะครับช่องทางการสมัครก็เข้าไปกดดูได้นะครับ อ่าเพื่อร่วมกันอนุรักษ์นะครับแล้วก็สืบทอดพระสมเด็จนะครับอนุรักษ์พระสมเด็จเอาไว้ ศึกษาแนวทางที่ถูกต้องนะครับก็ร่วมกันช่วยอนุรักษ์เพื่อสาะแสวงหาพระสมเด็จนะครับของแท้ นะครับ มาลงในช่อง เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ศึกษาพระสมเด็จอยู่นะครับได้มีแนวทาง นะครับให้ศึกษาพระสมเด็จที่ถูกต้องนะครับ หาพระแท้ได้นะครับ ตามแนวทางที่ถูกต้อง พระแท้ที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างเอาไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังนะครับ ก็ขอ ความอนุเคราะห์เพื่อนๆนะครับที่ติดตามและรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จอยู่นะครับ ก็ช่วยกันเข้าไปกดสมัคร นะครับ ติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จให้ด้วยนะครับลิงก์สมัคร ก็อยู่ใต้คลิป YouTube นะครับ เพื่อร่วมกันนะครับเผยแพร่ นะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆที่รักและศรัทธาในพระสมเด็จนะครับ ได้มีแนวทางในการศึกษาที่ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เนี่ยรูปแบบเหล่านี้นะครับเพื่อนเนี่ยนี่ รูปแบบเหล่านี้เห็นไหมครับไม่มีทางที่จะเก๊นะครับจำไว้เลยเนี่ยเห็นไหมงอกเต็มไปหมดเลยนี่ นะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนะครับของผมเนี่ย พยายามดูให้จบนะครับพยายามดูให้จบ อ่าผมอาจจะพูดเยอะนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะผมพยายามอธิบายให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจนะครับ ถึงธรรมชาติของความเก่าของเนื้อผงปูน นะครับรูปแบบแบบไหนนะครับที่เป็นความเก่า รูปแบบไหนเมื่อเราพิจารณาแล้วเนี่ยมันย่อมแตกต่างจากของเก๊นะครับของที่ทำเลียนแบบ รูปแบบแบบไหนที่มันทำเลียนแบบไม่ได้นะครับรูปแบบแบบไหนที่สามารถชี้วัดได้นะครับว่าแท้ แบบนี้แท้แบบนี้เก๊แบบนี้ใหม่แบบนี้เก่านะครับ เพื่อนๆก็พยายามฟังให้จบนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจ นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะหาพระแท้มาครอบครองนะครับมาเก็บสะสมได้แน่นอน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ